ตรงที่ผมนั่งก็จะประมาณนี้นะครับ มองไปข้างล่างก็จะเห็นนักท่องเที่ยวที่กำลังลงบันไดนะครับ ก็มองไปข้างหน้าก็จะเห็นเขาอีกฟากหนึ่งนะครับดูน่าจะเป็นเขาแก้วแน่เลยนะครับ เพราะว่าระดับวรวิทย์แล้วนะครับ นู่น สวัสดีครับผมวรวิทย์ในวันนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่เขาหนอนี่เองนะครับ ที่ ทางขึ้นเหนือนะครับ ก็จะมีภูเขาสองลูกนะครับ ที่สูงๆเป็นภูเขาหินนะครับ ลูกข้างล่างจะเป็น ภูเขาเขาแก้วนะครับ ข้างบนน่าจะเป็นเขาหน่อนะครับ ถ้าไม่ผิดนะครับ ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ผมก็จะขึ้นไปบนยอดเขาดูนะครับ ว่าจะเห็นวิวสวยงามแค่ไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นถูกทางหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ผ่านมาก็เจอพวกลิงอะไรเต็มเลยนะครับ คนก็ให้อาหารเยอะอยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับพ่อ มาด้วยกันสองคนนะครับ พอดีมาทำธุระนะครับ ก็เลยแวะ ขึ้นเขาหน่อสักหน่อยนะครับ ระยะทางสามร้อยเมตรนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมกับพ่อก็จะขึ้นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นถูกทางหรือเปล่านะครับ โอ้ ขึ้นมาหน่อยนึงก็เจอถ้ำนะครับ
อืมทำต่ำ
ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว
อืม
อือหือ
ที่จะได้จับตัวหอ
อืม ไม่ได้เอาไฟใช้มานะครับ ก็เลยไม่ได้เข้า ขึ้นต่อนะครับ
热胸，哦，好恼了。
ขึ้นมาอย่างเหนื่อย ซึ่งผิดจุดหมายนะครับ ผิดเป้าหมาย โดยที่จริงเนี่ย ตั้งใจจะขึ้นนู่นนะครับ ที่มันสูงๆนู่น แต่ว่ามาขึ้นผิดนะครับ ไม่รู้ว่าทางขึ้นอยู่ตรงไหน ต้องลงไปแล้วก็ ถามเขาก่อนนะครับว่า ทางขึ้นเขาลูกนู้นอยู่ทางไหนกันแน่นะครับ ซึ่งขึ้นมาผิด โอ้โห แย่เลยนะครับ นี่เลย ขึ้นมาถึงบนนี้นะครับคนที่เคยขึ้นก็น่าจะรู้นะครับว่า ผมเนี่ยขึ้นผิดยังไงนะครับข้างล่างก็จะเป็นพวก นาอะไรแบบนี้นะครับ พวกสุสานอะไรแบบนี้นะครับ ขึ้นทางฝั่งวัดนะครับขึ้นผิดไปแล้ว ไม่รู้ว่าทางขึ้นจะอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับซึ่งตรงนู้นเลยที่มีธงอะไรปักอยู่ข้างบนนะครับ ต้องหาทางขึ้นใหม่ โอ้เดี๋ยวขึ้นบนสูงๆนั้นก่อนนะครับ บนนี้เห็นวิวสวยดีนะครับบนนี้ ยังมีพวกอิฐอะไรอยู่บนนี้
ตัวไซ ไม่ที่สังเที่ยวตัวไซ จงหนอมอลาจงหรอ
พวกนาเต็มเลยนะครับ ต้องหาทางขึ้นใหม่นะครับทางขึ้นน่าจะอยู่ แถวๆนู้นแน่นอนครับ โดยที่จริงต้องเอารถรถมาจอดในที่จอดรถนี้นะครับ พอจอดรถก็จะเดินไกลสักหน่อยนะครับ นู่นเลย บนยอดเขานู้น
ไม่ใช่แต่ขึ้นไปสูงไม่มีน้ำ
เอามาขวด นี่มันจะตรงตรงไปนี่เลยใช่ไหม
เนี่ยไปไปตรงนี้แล้วก็มันจะมีทางขึ้น
อ่าบันไดนี่มันเห็นอยู่แล้วแต่มันจะขึ้นตรงไปเลยว่ามันจะอ้อมมานี่
นี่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 ไปปุ๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะมีทางเนี่ย
โดยโดยทางตรงมาปุ๊บเข้าประตูวัดนะครับ ต้องเลี้ยวขวามานะครับพอสุดรั้วเหลืองปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับมีที่จอดรถอยู่นะครับเป็นกรงกันลิงนะครับ ถ้าไม่งั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยลิงจะมาแกะรถนะครับรถอาจจะพังนะครับต้องไปจอดข้างในนั้น นี่เลยนะครับทางเข้าวัดก็จะอยู่ตรงนี้เมื่อกี้หลงเข้าวัดไปนะครับก็เจอพวก ลิงอะไรเต็มเลยนะครับอยู่แถวๆนี้ เกาะตามต้นไม้อะไรแบบนี้นะครับ ลิงนะครับอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ เหมือนลูกผมเลยนะครับโอ้ไม่ใช่นะครับ <laughs> แต่บริเวณนี้มีน้อยนะครับเยอะก็ตรงบริเวณที่เขาขายอาหารลิงนะครับลิงจะ รออยู่ข้างหน้านั้นโอ้โหเขี้ยวน่ากลัวมากนะครับ ไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะครับมัน ส่งสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ ดูเจ้าลิงตัวนี้นะครับกำลัง กินอะไรบางอย่างอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
nọ cửa anh chị khởi tiểu cú nọ hò xếp lát thầu.
อืม จะเริ่มขึ้นกันแล้วนะครับ ขึ้นตามเส้นทางที่เขาสร้างไว้นะครับ ขึ้นมาเลี้ยวซ้าย อบอบอบน่าจะเป็นเสียงลิงนะครับเท่าที่คิด
ลงตรง
อยู่บนต้นไม้เต็มเลยนะครับพวกลิง
เออมันกินยอดไม้ อ๋อผักหวานห่อ
บอกว่าคือต้นผักหวานนะครับต้นนี้
ไปกินยอดผักหวาน
อยู่บนต้นไม้นู่นเลย บันไดไม่รู้กี่ขั้นนะครับเป็น หลายร้อยขั้นนะครับ ตรงขึ้นไปเลย เหนื่อยมากนะครับตอนนี้ ก็จะมีพวก ที่นั่งพักด้วยนะครับ ระหว่างทาง มีเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ลุยต่อ เฮ้ย เหงื่อแตก เดินป่าทั้งวันเหงื่อไม่แตก ขึ้นเขา อันนี้แป๊บเดียวเหงื่อแตก ที่นี่อากาศมันร้อนนะครับไม่เหมือน ป่าแถวบ้านผมนะครับ อากาศเย็นเจี๊ยบ ที่นี่นี่ ร้อนอบอ้าวนะครับ หลังจากที่ขึ้น บันไดขั้นตรงมาเรื่อยๆนะครับถึงตรงนั้นแล้วก็ เลี้ยวซ้ายมาหน่อยนึง
เต็มขาละเต็มขาละ
อืม ขาตึงนะครับ
นี่
ก็
นี่บันไดเหล็ก
เออ ก็จะเป็นบันไดเหล็กแบบนี้นะครับ พ่อผมก็ขึ้นก่อนพ่อผมอายุหกสิบเอ็ดนะครับ นี่เลย ที่จริงเนี่ย ชันกว่านี้นะครับแต่ว่ากล้องอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ พ่อนี่แข็งแรงมาก ว้าว ดูเลยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับถ้าพลาดนี่ อย่าไปพูดเลยนะครับ ว้าว นี่เลย โอ้ โอ้โหนี่เลย ว้าว ผ่านมาได้แล้ว ขั้นหนึ่ง มาเจอกันอีกขั้นหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ขั้นเรียกว่า อีกบันไดหนึ่ง เหมือนเดิม แต่ชันไม่เท่าเมื่อกี้ พอขึ้นชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ตอนนี้ก็ เป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างบนนี้ ชันก็เดินไปเองนะครับ เกือบดิ่งนะครับ นี่จะสัก แปดสิบองศานะครับ โอ้โห พาพ่อมา ออกกำลังกายอย่างโหดนะครับ นี่เลย นู่น
ขึ้นเหมือนลิงเลยนะอย่างเงี้ย
อืม เกือบเก้าสิบองศา พอขึ้นเกือบถึงแล้ว โอ้อีกนิดเดียว โอ้ โอเคผมต้องรีบตามไปนะครับ ซึ่ง คนดูผมอย่าทำตามผมเลยนะครับ เวลาที่ขึ้นแบบนี้ก็ ไม่ต้องถ่ายดีที่สุดนะครับ ใช้สองมือในการปีนดีกว่านะครับ ผมเนี่ยมือหนึ่งปีน มือหนึ่งถือกล้องนะครับก็อาจจะ อันตรายนะครับ อย่าทำตามผมนะครับ แต่ผมทำได้นะครับ ใกล้แล้วอีกนิดเดียว นี่เลย แปดสิบกว่าองศา เกือบเก้าสิบ โอ้โหพอดีไวสุดๆตามไม่ทันแล้ว โอ้โหยังเหลืออีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ฮึบฮึบ ระดับวรวิทย์แล้วนะครับ ขี้โม้อย่างเดียว ปีนเขาทุกวันนะครับแค่นี้จิ๊บจิ๊บนะครับ โม้ได้ทุกวันนะครับ เหลืออีกนิดเดียวก็ น่าจะถึงแล้วนะครับ นี่ไปนี่แล้วก็เลี้ยวขวาไปอีกนะครับก็ น่าจะถึง โอ้โห ว้าว ตรงนี้ก็ พอจะเห็นวิวบ้างแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่สุด สุดต้องข้างบน ทางฝั่งขึ้นมา อาจจะเหนื่อยสักหน่อยนะครับเดี๋ยว ขึ้นถึงบนแล้ว พักให้หายเหนื่อยค่อยถ่ายต่อนะครับ และแล้วก็ถึงแล้ว นี่น่าจะเป็นบนยอดแล้ว เฮ้ย อ้าวพอหายอ๋อ พออยู่ฝั่งนี้ พอมาถึงก่อน ตั้งนานแล้วนะครับเดี๋ยวผม พอนี้ไม่เหนื่อยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ผมนี่สู้ไม่ไหวเลย ขอพักก่อน นู่นเลยนะครับจอดรถไว้ตรงนี้ ก็เดินจากข้างล่างขึ้นมานะครับ วันนี้ผมใช้กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับก็อาจจะชัดกว่าเมื่อกี้นี้ ส่วนลูกเขาที่เมื่อกี้หลงไปคือยอดนี้นะครับยอดเตี้ยๆนี้ ก็เดินเหนื่อยพอสมควรนะครับแต่ ยอดนี้เหนื่อยกว่าประมาณห้าเท่านะครับ พอก็ขึ้นมาถึงก่อนไม่หอบแม้แต่นิดเดียวนะครับ ผมให้ดูรอบๆนะครับว่าวิวมัน จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็มีพวกระฆังอะไรให้เราตีนะครับ นี่เลยมี ตรงนี้ให้ตีด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ก็จะตีเบาๆนะครับเดี๋ยวรบกวนคนอื่นนะครับที่กำลัง ขึ้นกำลังลงตกใจนะครับ ก็มีพวก อะไรไม่รู้นะครับพวกนี้ ก็มีอ่าอันนี้ด้วยนะครับ เจดี หรืออะไรไม่รู้นะครับ ว้าว นี่เลย นักท่องเที่ยวก็อยู่ข้างล่างนะครับ เขาพักผ่อนกันอยู่ข้างล่าง แล้วนู่นก็จะเป็นเขาอีกฟากหนึ่งนะครับไม่รู้ว่า ลูกไหนเป็นเขาหน่อลูกไหนเป็นเขาแก้วนะครับ ลูกน่าจะเป็นเขาแก้วแน่เลยนะครับเพราะว่ามีป้ายบล็อกตรงนี้ว่าทางขึ้นเขาหน่อนะครับก็เส้นทางก็จะผ่ากลางเขาระหว่างสองลูกนี้นะครับไปทางวัดก็ทางนี้ก็ไปทาง ถนนใหญ่นะครับที่ ฝั่งนี้ก็ขึ้นเหนือฝั่งนี้ก็ลงใต้นครสวรรค์นะครับ ก็วิวรอบๆก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ฝั่งแม่น้ำปิงน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ นี่เลย นู่น เป็นแม่น้ำ แม่น้ำใหญ่ทางฝั่งภาคเหนือ กล้องนี้ก็ซูมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะเป็นกล้องโทรศัพท์นะครับ ดูทางฝั่งทิศตะวันตก ที่มีถนนใหญ่บ้างนะครับว่า จะเป็นอย่างไร ว้าว ทุ่งนาเขียวขจีเลย สวยงาม ปึ๊บ นี่เลย นู่นเลยถนนใหญ่นี่ ขึ้นไปกำแพง เห็นเป็นโลกกลมๆเลยนะครับ แต่ถ้าแถวบ้านผมเนี่ยจะไม่เห็นนะครับเพราะเป็นเทือกเขานะครับ เป็นเทือกเขาเทือกเขาขึ้นบนยอดเขาก็เห็นเป็นเทือกเขาเทือกเขาแค่นี้นะครับไม่เห็นแบบนี้นะครับ นี่เนี่ยมี เขาสองลูกอยู่โดดๆก็เลยมองเห็นรอบๆนะครับ ข้างล่างเป็นพื้นราบนะครับ ว้าว นั่งตรงนี้มองไปเขาอีกฟากหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเขาแก้วนะครับก็ สวยงามเลยทีเดียวนะครับตรงที่ผมนั่งก็จะประมาณนี้นะครับ มองไปข้างล่างก็จะเห็นนักท่องเที่ยวที่กำลังลงบันไดนะครับ ก็มองไปข้างหน้าก็จะเห็นเขาอีกฟากหนึ่งนะครับนี่เลย วิวอะไรสวยงามดี แต่ทุกคนอย่ามานั่งทำตามผมเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับนี่เลย เตือนแต่คนอื่นนะครับคนตัวเองนี่ ไม่สนใจเลยนะครับ ว้าว แล้วก็ฝั่งทิศตะวันตกก็จะเห็นแบบนี้นะครับ เห็นเป็นพวกทุ่งนาแล้วก็ถนนที่ รถวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ไป เห็นพวกเทือกเขา ถนนธงชัยอะไรนู่นนะครับไม่รู้เทือกเขาอะไรแล้วนะครับตรงนู้น เฮ้ย ก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควรนะครับอยู่บนนี้ อ๋อมันลมไม่มีนะครับถ้าลมแรงกว่านี้เนี่ยมันจะเย็นนะครับแต่ว่าลมมันไม่มีเลยทำให้ร้อนอบอ้าวสุดๆนะครับเหงื่อแตกตลอดเลยนะครับโอเค คลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้นะครับ ขาลงก็อ่าก็ระยะทางการเดินทางก็เหมือนตอนขึ้นนะครับแต่แค่ลงแค่นี้เองนะครับก็ขึ้นลงทางเดิม โอเคก็ลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เขาหน่อใครยังไม่เคยมาก็มานะครับแต่ถ้าจะมาต้องออกกำลังกายแขนขาให้ดีๆนะครับเพื่อที่จะปีนเขาขึ้นมาไหวนะครับแต่สำหรับผมแล้วเหนื่อยนะครับ โอเค ลาไปแล้วสวัสดีครับ
摩路东转门金刀，那生活上有给着高，有给个热闹真也要。ตั้งแต่เป็นยอดโลลูกเชนทางต้าเนาะ ลาตะปะปะเหรอ